อาชีพเราเนี่ยข้อดีเราคือ เราอยู่ท่ามกลางผู้คนทุกคนรู้จัก ถ้าเราใช้ในทางไม่ดีมันก็ตกอยู่ที่เราแต่ถ้าเราใช้ในทางที่ดีเราใช้เป็นสะพานบุญ การเป็นสะพานบุญคือเมื่อบอกคนอื่นสามารถมองเห็นและเข้าใจตามๆเราได้ง่าย พี่ก็ถือว่าเอ้ยอันนี้มันคือกำไรของอาชีพ วันนี้ฉันจะต้องไปทำประโยชน์อะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เลย บางอย่างมันเกิดจากเรื่องเล็กๆมากเลยตัวอย่างเช่นการบูรณะพระธาตุเรารวบรวมปัจจัยจากทุกๆคนมาได้ซึ่งพี่ไม่ได้ทำคนเดียวพี่ต้องบอกว่าพี่เป็นแค่พานบุญคิดรวบรวมทุกคนมา ทุกคนรวบรวมไว้ใจเรามา ในการสร้าง พระธาตุซึ่งแบบ โหอยู่ได้เป็นร้อยปีอะ
สิ่งที่นัทเห็นก็คือความตั้งใจแหละค่ะ เป็นเหมือนทั้งสะพานบุญด้วยนะคะ แล้วนัทก็เห็นถึงความรู้สึกที่เขาอยากจะทำจริงๆอ่ะทำโดยที่ไม่ได้หวังผลอะไร
ตอนนั้นน้ำท่วมหนัก ที่อยุธยา มันโกลาหลมากเลยน้ำก็ท่วมน้ำก็ขึ้นทุกคนก็ต่างขนของหนีกันพี่ก็เอาเรือเป็นไฟเบอร์รวบรวมตังค์ซื้อกันไปสี่ห้าลำลำละหมื่นกว่าบาทสุดท้ายก็มีพี่คนหนึ่งเดินมาเขาบอกว่าเขาขอความช่วยเหลือหน่อยหน่วยงานเข้าไปไม่ถึงเขาขอเรือลำหนึ่งได้ไหมแล้วก็เอาพี่เอาไปเลยเราก็ไม่เจอเขาอีกเลยนะ จน สักผ่านไปสามปีมั้งเขาก็เข้ามาเขียนใน Facebook ว่า เขาขอบคุณมากจำวันนั้นได้ไหม วันที่ให้เรือไปเนี่ยวันนั้นคุณพ่อเขาป่วยแล้วจะเสียชีวิตแล้วไม่มีเรือออกมา เขาต้องเอาเรือนั้นเนี่ย ใส่คุณพ่อเขาแล้วก็นำออกมาข้างนอกได้เราก็เลยมองว่าบางที feedback เล็กๆน้อยๆนี่แหละมันทำให้เราอิ่มใจละ เรารู้สึกว่ามันมีความสุขกับสิ่งที่เราได้ทำลงไปแล้วครับ ความตายเนี่ยมันอยู่ใกล้เราทุกลมหายใจในเมื่อเราวันนี้เรายังมีชีวิตมีร่างกายอยู่ เราจะรออะไร